สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญเจ้าของรางวัลโนเบลก็คือเหรียญโนเบลนะครับ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ขายอาวุธสงครามเยอะมาก แล้วเขาได้มอบเงินทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับองค์กรการกุศลโนเบล ที่จะเป็นรางวัลมอบให้กับผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคม มนุษยชาตินะครับ เวลาออกรบเนี่ย ปืนเนี่ยหรืออาวุธสงครามใช้ไว้ยิงคนชั่วนะครับ เมื่อได้เงินมาแล้วก็นำเงินเนี้ย ไปสนับสนุนคนที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง หรือบุคคลสำคัญนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเอาเงินไปสนับสนุนคนดีนะครับ แต่ขายอาวุธเพื่อไปปราบคนชั่วนั่นเอง ให้เวลาเพื่อนๆสามวินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินกดหยุดเลยครับ ดูรายละเอียดของเหรียญให้ให้เต็มที่เลยครับ แคปภาพครับ แคปไปเลยเพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองจะได้เห็นรายละเอียดของเหรียญชัดๆแบบนี้นะครับ นี่ อยากดูนานกดหยุดนะครับ ดูภาพเองนะครับ นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินเห็นไหมครับ ความเงาความวาวของพื้นเหรียญ ลายเส้น หายากนะครับเหรียญเนี้ย ตั้งแต่ผมซื้อขายเหรียญมาทั้งหมดเป็นระยะเวลาประมาณห้าปีแล้วเข้าไปในเพจ Facebook ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าเพจ ไม่เคยเจอเหรียญนี้เลยเพิ่งเจอเป็นเหรียญแรกนะครับ ในเพจ Facebook ยี่สิบ เพจแต่ละเพจมีคนเป็นแสนเป็น แปดหมื่น เป็น ห้าหมื่น เป็น สามหมื่น คนไม่เคยมีใครเอามาขายครับ เหรียญนี้จัดว่าหายากมากๆยากกว่าเหรียญในประเทศไทยอีกนะครับ แม้แต่ตามตลาดคลองถมถนนคนเดินไม่มีใครขายครับ บอกได้เลยคุณหาไม่เจอ นะครับเป็นเหรียญที่มีค่ามากๆนะครับ อ่าเจ้าของนะครับนี่คือเจ้าของ ชื่อโนเบล โอเคครับหนึ่ง สอง สามกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลัง จะได้เห็นรายละเอียดของเหรียญชัดๆแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆเอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ ครบห้าวิแล้วผมก็จะเลื่อนนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกินอยากดูนานก็กดหยุดดูรายละเอียดเองเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่ใหญ่นะครับสี่เซนติเมตรใหญ่มากใหญ่กว่าเหรียญห้าบาทคุดตรงคุดเฉียงประเทศไทยสมัยก่อนอีกแล้วมันสวยอลามสีทองออร่ามากครับ บอกเลยเหรียญนี้สวยสุดๆครับ หายากมากด้วย ก็เหรียญห้าบาทปีสี่สิบน่ะ ตอนนี้เหรียญละ แต่ก่อนเหรียญละ สี่พัน ขึ้นมาเป็นหมื่น หมื่นห้า แล้วก็หมื่นหกแล้วเนาะ แต่มันผลิต หมื่นหกพัน เหรียญน่ะ เพื่อนๆลองนึกดู แล้วเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบน่ะ ผลิตมาพันเหรียญน่ะ แต่เหรียญเนี้ยเจอในประเทศไทยผมถามว่าเกิน เกินห้าเหรียญหรือเปล่า ไม่เกินครับ หายากกว่านะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงเลยสุดยอดครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม แล้วก็ราคาแพงกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ เพื่อนๆ บายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ